สวัสดีครับผม NJ Studio Official นี่ไง วันนี้จะมา เล่นเกมนี้ โอ้ นี่ ว่า มีมหาวิทยาลัย สร้าง โอ้โห โอ้ มีมหา นี่ไง แล้วฝั่งนี้มหาวิทยาลัย แล้วฝั่งนู้น เนี่ย เข้าเมือง แล้วก็ ตรงไป เข้าป่า เฮ้ย เข้าป่า เฮ้ย ฝั่ง ตรงไปเข้าเมือง ฝั่งซ้ายเข้าป่า ใช่เลย ที่นี่ มันดูดิ โอ้โห นี่ไง ดูทางรถไฟที่นี่กันน่ะ นี่ไง มาแล้วใกล้มาแล้ว นี่ไง แดดแดดแดดเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ คาเชคานคาเชคานทะลกนั่งมันออกมาหมดทะลกนั่งมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายโอ้ รถไฟ โห นี่ไงไปแล้ว รถไฟไปแล้วอ่ะ นี่ไง จะข้ามสถานีรถไฟอ่ะ แล้วก็นี่ โอ้โห แล้วก็ผ่านเมือง โอ้ นี่ไง นี่ไงไอ้ลูกกระป๊อดอ่ะ เนี่ย มาดูเมืองสิโห โอ้โหมีลานจอดรถโอ้โห แล้วก็มีวงเวียน โอ้โห นี่ไง ฝั่งนี้เป็นอาคารเรียนโอ้โห แล้วก็มี ร้านอาหาร รีสอร์ทไง โอ้โห เนี่ย นี่คือถนน ไฮเวย์ ไฮเวย์ไง โอ้โห เนี่ย ถนนเนี้ย มีคน ถนนนี้ นี่ไง เนี่ย นี่ไง มันเป็นทางเลี่ยงอ๋อ ทางเลี่ยงไฟแดง แล้วก็มีจุดยูเทิร์น แล้วยูเทิร์นมันอยู่ตรงไหนเนี่ย สร้างจุดยูเทิร์นด้วย เนี่ย นี่ไง เนี่ย นี่ไง นี่ไงขยับต้นไม้ก่อน เนี่ย นี่ไง เนี่ย มันเป็น นี่ไง เนี่ย มีรถบรรทุกก่อน เนี่ย มีรถบรรทุกกลับรถ เนี่ย แล้วก็มี เนี่ย นี่ไง นี่ไงนี่ไง
สวัสดีค่ะทุกคนกระเป๋าใบนี้คือดูดีมากนะคะ สาวๆคนไหนนิยม หล่ออ่ะไม่ควรพลาดเลยได้อยู่ใกล้ๆนะคะ คือสะพายได้แบบว่าดูดีมากเลยอ่ะนะคะ แล้วก็มีสองสายอย่างที่ให้ไปทุกๆรุ่นเลยนะคะ
หูมีแท็กซี่ด้วย แค่ทางนี้
ดูดีไปทุกแบบ
นี่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป โหยทางนี้ นี่ไง แล้วคือกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็บายบาย